สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ10อันดับ LW ที่ดีที่สุดในความคิดของผมนะครับก็เป็น10อันดับเลยที่แบบ meta เล่นใน Head to Head แบบเรียกว่าชิลๆเลยนะครับที่แบบดีที่สุดและที่ผมพบเจอแล้วก็เคยใช้ด้วยนะครับก็มีใช้ก็ประมาณ 90% เลยที่ผมใช้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ1กันเลยนะครับ อันดับ1นะครับก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นปัปเป้ LW ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ OVR เยอะสุดละ98นะครับก็เปิดมาค่าพลังแบบโคตรโดดเด่นเลยก็คือ speed นะครับก็เปิดมาในเรื่องของฝีเท้าเนี่ย107เลยนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยดีมากๆแล้วปัปเป้ตัวนี้มีการยิงที่เกือบ100เลยนะ98นะครับเป็นปัปเป้ที่ดีที่สุดละถึงจะโดน nerf พลังแฝงในเรื่องของการเลี้ยงเร็วก็ไม่ส่งผลอะไรให้กับปัปเป้ครับเพราะว่าปัปเป้เนี่ยเวลาตอกหรือว่าใช้ skill สับวิ่งตรงคือวิ่งโคตรไวเรียกว่ามอไซค์ดีๆนี่เองก็ไม่มีใครเขาตามทันนะถ้าเกิดปัปเป้ได้ตอกหรือได้วิ่งครับก็คือเหมือนมอไซค์เลยไม่มีใครตามทันนะเรียกว่าเป็นตัวที่เร็วที่สุดใน LW ละโคตรโกงนะตัวนี้ครับ work rate ก็เหมาะกับ LW ด้วย work rate ก็เป็นแบบสูงต่ำนะครับอันนี้ก็สำหรับตัวคนที่มีงบเยอะนะครับก็สามารถจัดได้นะปัปเป้ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่ามันวิ่งไวมากแล้วก็โกงด้วยครับเรียกว่าเป็นปีกที่โกงที่สุดแล้วผมว่าโกงจัดเลยแล้วก็มีความพลิ้วมีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลยก็สมกับเป็นอันดับ1ของโน1 LW นะครับก็จะเป็นปัปเป้นะครับปัปเป้ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ2นะผมก็ยกให้เป็นอองลีกิจ MLS นะตัวท็อปเลยนะครับเป็นอองลีตัวท็อปเลยที่มาใน work rate กลางๆแล้วก็มี speed เนี่ยเยอะที่สุดแล้วของอองลีนะครับก็คือ104การเลี้ยงบอลก็96นะครับก็คือเป็นอองลีที่ ตอกแล้ววิ่งไวที่สุดก็คืออองลีได้ต่อคือไม่ต้องตามครับแล้วก็พลังแฝงก็อองลีก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นใน manager มีแก้เกมกระดักล้ำหน้ายิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วแล้วก็เหนือชั้นนะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะ200กว่าล้านสำหรับอองลีตัวนี้ก็ถ้าอองลีได้ตอกหรือว่าได้ยิงได้ปั่นเนี่ยหายคมมากๆครับเท้าขวานะครับแต่ข้อเสียก็จะมีในเรื่องของความคล่องตัวในพื้นที่แคบๆจะสู้ปัปเป้ไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นรองนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดได้อองลีได้ตอกแล้ววิ่งกับกองหลังเนี่ยก็คือไม่ต้องตามครับเพราะว่าอองลีแม่งวิ่งโคตรไวครับตัวนี้ก็เป็นโน2นะครับสำหรับ LW นะครับ ส่วนโน3ผมก็ยังยกให้เป็นประธานเป้ร่าง TY ตัวท็อปเลยขอร่างนี้ขอเป็นเม็ดส้มแล้วกันครับเพราะว่ามันจะได้แบบว่าเป็นอันดับ3เลยแบบโดยสมบูรณ์นะครับก็เปิดมา speed เนี่ย106นะครับก็จะน้อยกว่าตัวท็อปเนี่ยแค่1หน่วยไงแต่เล่นจริงๆผมว่าตัว TS เนี่ยมันหาช่องดีนะแล้วก็ AI ฉลาดกว่านิดนึงนะเหมือนมันจะเก่งกว่านิดนึงนะครับแล้วก็แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้อ่อนนะครับถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆผมว่า มาซื้อตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยเป็นปัปเป้ TY เม็ดส้มนะผมว่าคุ้มกว่าซื้อตัว TS อีกนะก็ตัวนี้ก็พลังแฝงก็จะมีเลี้ยงเร็วครับแต่ปั่นโค้งเนี่ยจะไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็นตัว TS เนี่ยเลี้ยงเร็วจะหายไปแต่จะมีพลังแฝงเรื่องของปั่นโค้งทำให้ปัปเป้เนี่ยยิงอะไรเนี่ยหน้าเท้าหรือว่าปั่นโค้งเนี่ยจะคมขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นตัว TS นะครับเหมือนตัว TS เนี่ยจะคมกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยเวลาวิ่งอ่ะวิ่งพอๆกันผมว่าวิ่งถ้าเกิดวัดกันจริงๆผมว่าวิ่งเท่ากันอ่ะวิ่งเข้ากับตัว TS แบบวิ่งพอๆกันเร็วพอๆกันก็ เป็นมอไซค์ดีๆนี่เองก็ปัปเป้เนี่ยเม็ดส้มผมว่าไม่ผิดหวังนะซื้อมาเนี่ยผมว่าเล่นได้แบบยาวๆเลย จนตัวทองของร่างปัปเป้ที่ดีที่สุดเนี่ยมาก็ตัวนี้ก็ยังเล่นได้ค่อนข้างที่จะสบายแล้ว200 กว่าล้านนะผมว่าคุ้มนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็แบกปีกด้านซ้ายได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนโน4นะครับถ้าเกิดไม่นับเรื่องราคานี่คือไม่น่าซื้อเลยนะวินิซิอุสแต่ถ้าเกิดราคาตกอะผมว่าจัดได้แล้วปีนี้ตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งไวมากแล้วก็มีความคมค่อนข้างที่เยอะกว่าทุกปีเลยนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่แล้วในต้นฉบับของวินิซิอุสนะครับก็วินี้ก็จะเป็นแบบว่านักเตะที่แบบว่าสายพิ้วแล้วก็มุดเก่งลูกดื้อมีแล้วก็มี speed ต้นที่ค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดผมว่ามัน speed ต้นมันเหมือนจะพอๆกับปัปเป้เลยนะครับวินิซิอุสนะครับถ้าเกิดใครแบบชอบแบบนักเตะตัวเล็กๆพิ้วๆเนี่ยบอลติดเท้าเนี่ยผมว่าวินี้เนี่ยคือเป็นตัวที่เด็ดเลยก็คือผมเคยจับมาแล้วนะครับเม็ดส้มประมาณเวล27นะครับของไอดีคนอื่นนะค่อนข้างที่จะมี speed แล้วก็มีความคล่องตัวสูง แล้วก็มีความคมกว่าตัวปีก่อนๆที่ผ่านมานะวินี้ก็คือตัวนี้คือครบเครื่องมากๆนะผมว่าเล่นได้แบบชิวๆนะ work rate ก็คือแบบสูงๆนะครับแต่จะไม่มีเลี้ยงเร็ว ผมว่าถ้าเกิดมันมีเลี้ยงเร็วในร่างต่อไปนะผมว่าโกงแน่นอนนะตัวนี้ขนาดไม่มีเลี้ยงเร็วแม่งวิ่งมันวิ่งแล้วก็เลี้ยงบอลเนี่ยคือโคตรไวนะตัวนี้คือโคตรไวโคตรของความพิ้วนะเนี่ย700 ล้านเนี่ยผมว่าใครจะไปซื้อครับวีนิซิอุสนะครับก็รอราคาตกก่อนสักเม็ดส้มสัก200 ล้านอ่ะผมว่าน่าซื้อ200ถึง300อ่ะเม็ดส้มอ่ะน่าซื้อแต่นี่แพงไปครับ700ไม่ค่อยน่าซื้อนะครับอันนี้ก็มองข้ามเรื่องราคาไปก่อนนะครับผมก็ยกให้เป็นโน4นะครับตอนนี้นะครับ LW ส่วนโน5ผมก็ยกให้เป็นเดวิดชิโนล่านะครับตัวนี้ก็ครบเครื่องครับเล่นหน้าก็ได้หน้าเดียวก็ได้ปีกก็ได้เล่นได้หมดเลยแล้วอีกอย่างคือถนัด2เท้าด้วยรูปร่างก็คือจะเหมือนแบบทรงแบบอองลีเลยแต่จะมีความไวเนี่ยประมาณ เปิดมาที่100แล้วก็การยิงการส่งบอลเนี่ยคือครบเครื่องครับเลี้ยงบอลอะไรร่างกายคือดีมากๆแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางมีเหนือชั้นเลี้ยงเร็วค่อนข้างแล้วก็มี playmaker นะตัวนี้ก็จะไม่ได้แบบเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับต้องรอจังหวะต่อเท่านั้นถึงจะวิ่งไวนะครับก็ เรื่องของการยิงการส่งบอลผมว่าไว้ใจได้หมดเลยอาจจะไม่ speed เหมือนพวกวินิอองลีหรือปัปเป้นะครับก็จะมีข้อดีในเรื่องของความคมแล้วก็ถนัดสองเท้านี่คือข้อได้เปรียบนะครับก็คือชิโนล่าตัวนี้คือมันถนัดสองเท้าสามารถเล่นเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ก็คือเป็นตัวที่สมดุลเล่นง่ายไม่แบบจี๊ดจ๊าดแต่มีประโยชน์ครับประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเล่นหน้าคู่หน้าเดียวสบายครับแล้วก็ LW ก็สบายนะผมว่าก็ไปหาจัดได้ราคาย่อมเยานะ300 ล้านเม็ดส้มเนี่ยเม็ดแดงก็200 กว่าล้านนะผมว่าคุ้มนะตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่คุ้มแล้วก็ใช้งานได้แบบชิวๆยาวๆได้แบบสบายนะครับแล้วก็ติด meta ด้วยนะครับ ส่วนอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็น DRTS นะตัวนี้คือวิ่งโคตรไวแล้วตัวนี้ครับ DR ตัวนี้ก็วิ่งเปิดมา 104 นะครับการยิงเนี่ย90 นะครับการส่งบอลอาจจะไม่ค่อยดีนะครับการเลี้ยงบอลถือว่าโอเคอยู่ถ้าเกิดเราอัพสายฟ้าเป็นเวล3นะครับก็ทำให้ DR ตัวนี้วิ่งไวเลยครับตัวนี้ก็ไม่มีฟังรางแฝงเลี้ยงเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดได้ตอกได้สับหรือว่าได้วิ่งเนี่ยผมว่าตัวนี้คือวิ่งไวเหมือนปั๊ปเป้เหมือนวินนี่เลยวิ่งไวเหมือนกันเลยครับตัวนี้ แล้วก็จุดเด่นของ DR ก็คือในเรื่องของพลังแฝงการยิงไกลการยิงหน้ากรอบเนี่ยคือมันจะคมแบบผิดปกตินะครับแต่เท้าซ้ายการส่งบอลเนี่ยคือแย่มากๆนะครับก็เน้นในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวแล้วก็ปั่นยิงผมว่า DR คือคมมากๆนะครับก็เป็นตัวหนึ่งราคาถูกก็163ล้านประมาณนี้ครับเม็ดส้มนะครับก็หาจัดกันได้นะครับตัวนี้ก็มีเนื้อชั้นมีพลังแฝงเหนือชั้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาสำหรับหลุย DR ก็คือเป็นมอไซค์ดีๆสักหนึ่งตัวที่สามารถเลือกซื้อได้ในราคาย่อมเยานะครับ ส่วนโน7นะครับผมก็ยกให้เป็นซองเฮงมินนะครับตัวนี้ก็อารมณ์แบบชิโนล่าราคาย่อมเยานะครับราคาก็อยู่ที่133นะครับสำหรับใครที่อยากใช้ชิโนล่าแล้วก็งบไม่ถึงแต่ตัวนี้จะตอกแล้ววิ่งไม่ไวเหมือนชิโนล่าครับตัวนั้นจะตอกแล้วไปเลยครับตัวนี้ก็จะรอ speed แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็วิ่งไวครับแต่ด้วย AI การหาช่องแล้วก็ความครบเครื่องก็คือผมว่าดีนะครับดีค่อนข้างที่จะดีเลยการยิงเนี่ยผมว่าคมกริบเลยถ้าเกิดซอนได้ปั่นได้ยิงอ่ะเพราะว่าอีกอย่างเลยคือมันถนัด2เท้าด้วยแล้วก็รูปร่างดีหาช่องดีมากๆนะแต่จะไม่ได้แบบเด่นในเรื่องของ speed เป็นหลักนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการส่งบอลการม้วนบอลแล้วก็การส่งสกอร์เป็นหลักนะครับก็เป็นตัว ที่ว่าไม่หวือหวาแต่มีประโยชน์หลายด้านนะครับก็ซอนฮุงมินตัวนี้ก็ไปหาจัดได้ครับก็เป็นโน7เลยนะครับ ส่วนโน8ผมก็ยกให้เป็น คาวิชาคาวารัสกิเลียนะครับตัวนี้ก็จะอารมณ์แบบเนย์มาร์เลยบอลติดเท้าใครที่แบบชอบแบบสายพิ้ว skill ล็อกหลบซ้ายขวาพิ้วๆเนี่ยผมว่าตัวนี้พิ้วมากๆนะด้วยส่วนสูง183แล้วก็รูปร่างเนี่ย70ก็คือถนัด2เท้าด้วยก็คือเป็นรูปร่างแบบ ตัวสูงแล้วก็บางก็จะเป็นแบบแนวแบบสายผิวนี่บางกว่าวินิซิอุสอีกครับน้ำหนักน้อยกว่าก็ตัวนี้เล่นมันมากๆนะพลังแฝงครบเครื่องมากครับเลี้ยงเร็วยิงซ้ายก้อยก็เหมาะกับตัวจบสกอร์แบบครบเครื่องเลยแล้วก็ถนัด2เท้าอีกต่างหากก็ไม่ต้องดูไส้ในนะผมว่าเล่นจริงๆอะครับวิชาเป็นตัวที่เก็บบอลดีบอลติดเท้าแล้วก็ไปกับบอลได้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะผมว่าเล่นง่ายมากๆใครแบบชอบแบบเนมาอะไรเงี้ยแบบชอบแบบสายผิวไม่เน้นวิ่งเน้นแบบว่าคุมอนาล็อกด้านซ้ายแบบเก่งๆหน่อยแบบว่าล็อกซ้ายล็อกขวานะผมว่าตัวนี้เล่นสนุกมากแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย150ล้านในเม็ดส้มนะครับก็ไปหาจัดกันได้นะครับ ส่วนโน9นะผมก็ยกให้เป็น ริเบอรี่ตัวนี้เลยครับรูปร่างอาจจะเล็กนิดนึงแต่ speed เปิดมาเนี่ยคือดีมากๆถ้าเกิดริเบอรี่มีเลี้ยงเร็วผมว่าเหนือกว่าซอนเหนือกว่าคาวิชาอีกนะตัวนี้ก็เล่นได้ครับก็ด้วยรูปร่างที่เล็กครับแล้วก็บอลติดเท้าแล้วก็มี speed เนี่ยวิ่งไม่ค่อยฉีกกองหลังนะแต่จะเหมาะกับอารมณ์แบบว่าสายแบบว่าวิ่งตัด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 แล้วก็เลี้ยงไม่เน้นแบบวิ่งยาวๆอย่างเช่นพวกวินิพวกองลีนะพวกนี้มันจะวิ่งยาวๆได้แต่ตัวนี้ผมว่าเน้นในเรื่องของการทำชิ่งบอลสั้นๆไม่เน้นวิ่งเน้นแบบว่าบอลชิ่งล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็ยิงอะไรนะแล้วก็การส่งบอลเนี่ยดีมากๆนะครับก็จะเป็น work rate ที่ดีนะผมว่า LW ที่เป็นแบบสูงต่ำก็คือจะไม่ลงต่ำเลยแต่พลังแฝงเลี้ยงเร็วเนี่ยเสียดายที่ไม่มีนะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ในราคาย่อมเยา140 ล้านสำหรับคนที่อยากได้ OVR เยอะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ ผมว่ายังไม่ขี้เหร่นะตัวนี้ครับริเบอรี่นะครับก็จะได้เรื่องของความผิวเป็นหลักแล้วก็ความคมที่มีในของริเบอรี่นะคือเท้าที่ถนัดก็คือมันถนัด2เท้าด้วยแล้วก็รูปร่างอาจจะเล็กๆอารมณ์แบบวินิครับแต่วินิจะวิ่งไวกว่าแต่ตัวนี้ก็จะแบบวิ่งไวนิดนึงแล้วก็โดนกองหลังแบ็คเนี่ยเขาวิ่งตามทันได้มีโอกาสอยู่นะครับก็สามารถไปจัดได้ครับยังติดใน top 10 ใน meta LW อยู่นะครับ ส่วน No 10แบบผมยกให้เป็นราฟาเอลเลอาเลยครับถ้าเกิดเลอา TS มาใหม่เนี่ยผมว่ามันเหนือกว่า ผมว่าเหนือกว่า DR อีกถ้าเกิดเลอามาใหม่นะครับก็ speed แน่นอนเลอามาใหม่น่าจะ104นะครับแต่ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับด้วย speed เปิดมา100แล้วรูปร่างคือสูงใหญ่ ก็คือถ้าเกิดเลอาได้ต่อคือไม่ต้องตามอ่ะเหมือนมัน bug นะครับก็คือมันตอกแล้วมันวิ่งไวแบบวิ่งแบบโกงอะครับแล้วตัวมันใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยดีมากๆครับมีเลี้ยงเร็วด้วยปั่นโค้งเหนือชั้นเนี่ยผมว่าสวยแล้วราคาก็โคตรถูกนะ40 ล้านผมว่าติด top 10นะตัวนี้ ไม่ต้องไปดูราคานะ ผมว่าโคตรเก่งนะตัวนี้อย่างโกงครับราฟาเอลเลอายิ่ง TS มาเนี่ยผมว่าเตรียมเลย top 5เนี่ยเลอาติดแน่นอนนะครับใน TS นะครับถ้าเกิดเลอาตัวใหม่ในลีกอิตาลีนะครับถ้าเกิดเป็นมาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ราคาถูกแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้ผมให้เป็น top 10 เลย จริงๆมันถ้าเกิดมันได้ตอกเนี่ยมันโกงโคตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น stat ตัวใหม่เนี่ยผมว่า speed มันน่าประมาณ 103 104เนี่ยแล้วการยิงน่าจะ 90 นะครับแต่ตัวนี้ก็การยิงกับการส่งบอลเนี่ยคือไม่ค่อยดีครับเนี่ยต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใครแบบงบน้อยแล้วเราลองเอาเลเอาไปยิงนะก็จะมีคมบ้างไม่คมบ้างนะครับติดเซฟบ้างนะครับก็ระวังเรื่องนี้นิดนึงแต่เรื่องความเร็วการกระชากเนี่ยผมว่าไว้ใจได้แบบสบายๆสร้างความแตกต่างในตำแหน่ง LW ได้แบบชิวๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับ 10 อันดับ LW ที่ดีที่สุดสำหรับผมก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมคิดว่ามันโกงที่สุดละแล้วก็ไม่รู้จะหาจากไหนได้แล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ